ตอนนี้เราเกี่ยวข้าวในช่วง เที่ยงๆนะครับ ก็สักหน่อยก็น่าจะหยุดพักนะครับ ตอนนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วยพี่น้องของเรา แต่ว่าจริงๆแล้ว เกี่ยวข้าวพอดีก็นัดกันแล้วล่ะนะ แต่ว่าอากาศมันก็ไม่เป็นใจนะครับ แต่ว่าข้าวก็ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ยังเขียวอยู่เนาะเป็นยังไงครับ คุณสวัย นาแปลงนี้ดำยากไหม
เพิ่มอยู่ค่ะ
นะมีการใส่สารเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกครับเนี่ย มันทำไมถึงงาม
ปุ๋ยคอกธรรมชาติค่ะ
ปุ๋ยคอกธรรมชาติเนาะพอที่นี่มีแพะมีเป็ดมีหมูมีไก่เนาะ
มีหมูขี่ไก่ค่ะ
โอ้ มันไหลลงมามันก็เลย ข้าวเลยงามเลยนะครับ พี่น้อง
เกี่ยวของก็มีคนมัด
นะ ก็
ตมแล้วค่ะนี่ติดตมแล้ว
ทางนี้ก็จะเป็นพี่น้องอีกทีมหนึ่ง เกี่ยวข้าวนะครับ มาข้างบนนะครับ มาทางพี่เพิ่นว่า
มาคะ
มาย้ายมา
มีที่ที่ไม่หล่มติดหล่ม
ย้ายมาครับย้ายมา ทางนี้ นี่ก็เป็นแม่น้องตานะครับ วันนี้ก็มาช่วยเพื่อนเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นพี่น้อง เพื่อนบ้านของเราชุมชนพี่น้องกันนะครับ ก็มาช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวช่วยกันนะครับ นี่เป็นชุมชน คุ้ม อะไรนะฮะ เขาเรียกว่าคุ้มนาดอนคำใช่ไหม คุ้มนาดอนคำนะครับ เป็นบ้านของคุณแม่ทองสานะครับ ที่นี่เรามีกิจกรรมอยู่ตลอดนะครับ เขาเรียกว่าเป็น โบสถ์เล็ก ๆ ที่นี่วัดเล็ก ๆ นะครับ เราทำกิจกรรมที่นี่ก็มีพี่น้องอยู่ที่นี่ด้วย นะฮะ ก็วันนี้ก็พี่น้องก็เกี่ยวข้าวนะข้าวก็
ไปตรงที่มันไม่
อยู่ที่ หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านก็อยู่กับนานะครับ นี่ก็เป็นพ่อน้องนุนะครับ เกี่ยวข้าวเขาก็ทำนาเหมือนกันนะครับ อยู่ติดริมมูลนะครับ อยู่ฝั่งทางโขงเจียมนะครับ นาของเขา นะฮะ นี่คือผลงานนะครับ ข้าวเกี่ยวแล้วเป็นกำๆนะครับ ก็วางไว้ตาม ต่อฟางข้าวต่อข้าวนะครับ ต่อข้าว ก็ ข้าวก็โอ้งามมากนะครับ เป็นข้าวพันธุ์ดีนะครับ นี่น่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ เป็นข้าวเหนียวเนาะ นะป้าเปียกมาลงพี่มาพี่ มามองพ่อน้องนุพี่มันยังเป็นหนา นะตรงนั้นมันบางเนี่ยให้มาเอาน้ำเพิ่นเนี่ย
นี่หอย
ตรงแก่ๆเนี่ย
เก็บหอยไปนำ
หอยเชอรี่
เก็บหอยสลิ
หอยเชอรี่
มาเลยค่ะ
ทางนี้แล้วนะครับ ก็ป้าเปียกก็
ตอนนี้จะมาตรงที่มันไม่ต้อง
มามุมนี้อีกนะครับ เป็น ข้าวหนานะครับ ข้าวหนาหนา
อ๋อเกี่ยวเร็วได้ อันนี้ไม่ติดตมเนาะ
ก็
พอดีคำ
อีกสักยกหนึ่งนะครับสักหน่อยเราก็น่าจะพักกันเนาะ พักเบรกกันนะครับมัน
เดี๋ยวได้กัน
อากาศไม่อำนวยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องอากาศไม่เป็นอย่างนี้นะครับเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวมันจะ
ต้องมีแดดดีๆแต่นี่มันมีเมฆเผลอๆฝนอาจจะตกลงมาเราเก็บข้าวไว้อย่างนี้ มันก็อาจจะ